สวัสดีครับ ขอลงจากม้าหน่อยนะฮะ เชิญมาสัมผัส ผมรัฐพงศ์ จะรัก จะลอง รำร้อง ถ้าแม่แก้มเรือไม่เชื่อเชิญลอง ผมไม่ขัดข้อง เครื่องคุณ ถ้าใครอยากลองเชิญจองขอรับ เอฟรอนะครับ คุณ โล่งแล้วนะฮะท่อนนี้เกยหลุดแล้วนะ เป็นไงครับพอรอดไหมครับ โอ้วันนี้โชว์หมอกนอกหน้าออกตาเลยนะฮะขอบคุณครับ ก็ดีใจนะครับวันนี้ก็เป็นการร้อง เขาเรียกว่านิเกยใช่ไหมครับผมครั้งที่สองนะครับในชีวิตครั้งแรกก็ไม่รอดถ้าจำเนื้อไม่ได้ครั้งนี้จำได้นะครับแต่ก็ผิดบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะกันนะครับ